ครับ อยู่กับผม น้องใหม่สมที่เราแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ วันนี้พาเด็กน้อยมาเล่นของใหญ่ ใหญ่ปะไง ใหญ่ปะ
บ่ใหญ่ปานใด
<laughs> ถึงแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ภูสิงห์เลยพี่น้อง ไปพ่อก็ทักทายได้ครับ เอ้ามันนี้คือจอดวะวะ โอ้จอดบ้านเลยสีพ่วง น่าจะเกิดจากฝนตกหนักโอ้ตะเกตะเกตักมันเลย เราจะมาทำคันนี้ครับเปลี่ยนจุกใหม่ ตอนนี้ให้ตะเกตักมันก่อน จุกเตก ยื้อล้นแล้ววะ ล้นยัง ไม่ต้องหรอกใส่ตรงนั้นพอ ใส่แค่ตรงนั้นพอ
ด้วย
เออ แล้วแต่แล้วแต่ บล็อกลมไม่ค่อยแรงครับต้องหยอดน้ำมันก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนจุก นี่ครับ จุกมันเสีย ตัดแล้วเชื่อมใหม่ โอ้เท่าแกเอาอะไรมาขี้ใส่เนี่ย <laughs> โอ้ ประหลัดขี้ก่อน <laughs> เราพาเด็กน้อยมาเล่นของใหญ่ครับวันนี้ เดี๋ยวรอลมลมหมดนายยี่มึงออกปะ ยี่มึง ออกปะ พี่เลยเป็นคนยิ่งรอเนี่ย เอาลง พี่เลยเป็นคนยิ่งรอเนี่ยยิ่งบออก โอ้แม่คือยิ่งออกวะ เฮ้ย เฮ้ยคือยิ่งออกวะ โอ้ แน่นอนนี่หลี เดี๋ยวจะเราจะตัดจุกตรงนั้นออกนะครับตัด ตัดออกแล้วใส่จุกใหม่เชื่อมเชื่อมด้วยทองเหลือง แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีร้านเชื่อมหรือเปล่า โอ้ เฮ้ยแรงวะนาย ตัวใส่น้ำยาอีหยังนี่ สั่งมากกระล่อนละใส่
น้ำแดง
นี่นะ น้ำแดงแฟนตาทั่วไปนะ โอ้ เขาทาเว้ย เด็กน้อยไม่กล้ายิงบล็อกลมนะครับ ฮะ มันนั่นไก่มันสามหัวเข่ามันโดน นายเตะไก่ขึ้นนี่เนาะเออดันลงเออเขินไปเยอะ <laughs> ยิงบล็อกลมงานแหลกเขินเสยเลย บอยิงแล้ว เร็ว พี่จะไปเอาของก่อน ไป เดี๋ยวจะพาไปดูจุกครับ ตอนนี้ผมมาจุกมาจากบ้านอ้าวไหนล่ะ อ้าว จุกอยู่ไหน อ้าว หาย เอานายจุกอยู่ไหน จุกจุกอยู่ไหน
ยัง
เอาไปใส่จุก
อยู่บนกลาง
บ่เห็น
เย้
นี่แล้วว่าสิบ่เหรอ พี่ยังหอมให้เหรอ โอ้ น็อตค่อนข้างแน่นครับ เออแล้วลมทับข้อเลย นายถอดออกมาตุ๊บแล้วก็ทิ้งลงนี่เลยเด้อเอาบอลลมออกก่อนมันสิลมใส่ ยกยกบอลลมไปพุ่น เออเก็บแฟนตาไว้ดีๆ ลมลมลงมาหนีเลย เอาเอาน็อตออกเมื่อลมลมลงมาหนีเลย เข้าไปตอนยกหลายรอบ โอ้ติดไอ้นี่ครับ ถูกออกแล้ว นี่ ขี่ม้าอะไรไม่รู้
จมเหรอ
<laughs> ดันเลย ดันกระทะน้ำ ตีนยันเลยยันออกไปเลยยันออกไปเลย
ไป
ยันไหม คนบ่มีแห้ง เดี๋ยววะ ติดบ่ คนไหน ฮะ บ้านลัก เมืองไหนสิเดียว นายเอาน้องข้อเบิ่ง นาย
จุกอกจุกอกนะ
ระวังขาดเด้อ บ้านไหนนะบ้านแยงบ่บ้านลักบ่ บนไหนสิเดียวบ่ถ่วมนะ อืม เดี๋ยวเราลองคอออก เพราะถ้ายืนดึงยังไงออกมันดึงยาก ดึงยังไงออกมันดึงยาก อ๋อบ้านแยงนะ บ่ถ่วมนะ หมุนเลยนะ
ฮะ
จุกจุกนี้มันหมุนได้ ปลาเข็ง
ยังพี่
หมุน
หมุนยังตัวนี้
จุกเออเอาหมุนมาพี่ บอบอหมุนมาพี่เออ เออนั่นแหละ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแต่จุกเราไม่ต้องเอาอย่างในไป ฮะ เดี๋ยวไปตัดมานี่
นั่นไงลูกหมู
เอาตัด ไหน
นั่นนอนอยู่เอเลด
เออวะ ได้ยังเดียว แมนครับ
ใบเกียร์ใบตัดขึ้นมาเถอะ
ตัดนี่ออก จุกเลย โอ้กินขนมปังกับลูกฝรั่งเถอะเยอะ ฮะเสยเดียว กินขนมปังกับลูกฝรั่งเลย ฝรั่งดิวครับแต่ซื้อคือฝรั่งหรอไหม
เดี๋ยว
ฮะ อย่างอะไรหอยเพิ่นเพิ่นสิไปใส่บ่ เด็กน้อยตัวดำแถมครับมาดูมาดูสูตรเด็กน้อยตัวดำเติมลม ไม่ต้องใช้ถังระเบิด สูตรไหนวะนี่ มาชมครับว่าจะได้ไหม รอชมครับ ตอนนี้จุกเราได้แล้วเอาอะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเชื่อม เชื่อมเลยนะครับเพราะว่าเนี่ย ไอ้เกลียวตัวใหญ่นี่มันเสียเกลียวข้างในเนี่ยมันเสีย เราต้องเชื่อม ตัดเรียบร้อยแล้ว ปกติจะใช้ถังยิงครับถังระเบิดวันนี้ไม่ต้องใช้ เป็นซางเทลี่ล่าที่สุดเลย เป็นซางเทลี่ล่าแห้ง slow motion คนน่ะคนน่ะ คนน่ะ คนน่ะ มาเร็ว ขึ้นเลยแหละ
โอ้ยไม่ต้องขึ้นเลย
เอาทำไมไม่เข้าอ่ะ เอาทำไมไม่เข้าอ่ะ
เอ้ยไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
เข้ายัง เข้าแล้ว
<laughs> โอ้ เติมอยู่กับมือยังโมโหอีกแม่ว่าเขาว่าเขาแม่โอ้ เอา
ไป
ใส่ใส่
ไป
บอพี่บ่เฮ็ดน้ำดอกนายเฮ็ดผู้เดียว
อ้า
นี่ไปซื้อนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเชื่อมนี้ฝนตกแล้วครับ ตอนนี้ถึงอู่ซ่อมนะครับเดี๋ยวจะไปให้เขาเชื่อม จะมีหรือเปล่า ไปตอนนี้ก็ถึงร้านเชื่อมนะครับช่างกำลังจัดให้ โอ้รถเยอะอู่นี้ น่าจะทำยางด้วย
บาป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  ห่อนห่อนมาดิ เรื่องไหน
ถือว่าถูกมากครับคิดยี่สิบบาทเอง โอ้เชื่อมตั้งนานยี่สิบบาท เดี๋ยวให้เด็กน้อยทาย ทายว่ากี่บาท ให้ทาย
ร้อยหนึ่ง
ฮะ
สองร้อย
ฮะ
สามร้อย ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อย
ฮะ
สามร้อยสองร้อยเอ้า
ฮะ
สิบ
เท่าไหร่
สองร้อย
ผิดหมด
ห้าสิบบาท
ผิดหมด
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
บัว
เชื่อมตั้งเยอะอ่ะยี่สิบบาท เด็กน้อยถึงกับโอ้เลย
เชื่อมอย่างดี
ไปไปใส่ ได้แล้วครับนี่อูครับอยู่ภูสิงห์ครับ ร้านนี้นายซ่อมรถถือกี่เรียนาย
เบิ่งรถเต็มลาน
เพื่อได้สนใจที่ซ่อมก็มาได้ครับนี่ ขอบคุณหลายๆครับสร้างไปประกอบห้อง ยี่สิบบาทโอ้หัวหน้าเสือ มีไหม มีฝุ่นไหม มีไหม เอามือจับดูก็รู้
มี
พามา เราต้องรักษามาตรฐานไว้ช่างนัดบอก เสร็จแล้ว ให้มันสะอาดสะอาดขึ้นหน้าตาเนี่ย
แสดงว่าหน้าตาน่าสะอาด
สะอาดอยู่
อืม
แทนที่จะเซ็ตฟังเจ้าของอ่ะมันตูดก็ไม่ได้ เออ นั่นแหละยังพอ
เอาออกเลยบ่ได้อะ
เหลือแต่ตัวเอาเห็นยังตัวมันสิได้แล้วนั่น เหลือแต่นาย กันมักดึงเขาดึงออกก็ได้
เนี่ย
พอพอเฮ้ยตรงยัง หมุนมึง หมุนมึง บ่ได้แล้วถอยมันตรงถอยมัน โอ้ถอยมันตรงต่างฉากนี่แม่นี่แม่เออเอา ลงมาเติม
ถ้ามันตรงจังเลย
กระตรงนี้สีใสยังไง
ก็มันบ่ตรงไหน
อืมเอาใส่มา
ฮะ
อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวประกอบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ